แล้วในประเทศไทยอย่างเช่นแบบน้องๆที่นักศึกษาจบใหม่เรียนจบจากมหาลัยซึ่งแต่เดิมเราก็บ่นคนพอสมควรว่าเอ๊ะในมหาลัยเนี่ยสร้างคนมาเซิร์ฟในภาคธุรกิจได้อาจจะไม่ได้ตรงจุดไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่และการมาของ
ไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ ครับ
เอ ไอ อีกเนี่ยครับเด็กยุคใหม่ในการ replace เข้าทำงานในองค์กรเนี่ยในมุมมองของดรสมเกียรติคิดว่า
นี่นี่โจทย์ใหญ่เลยครับนี่โจทย์ใหญ่และเป็นโจทย์ประเทศด้วยและเป็นโจทย์โจทย์ของคนหางานด้วยนะครับ
ครับ
โจทย์ประเทศคือโจทย์ที่ว่าเห็นเห็นภาพใหญ่เลยนะครับ ที ดี ไอ มีโครงการใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ตลาดแรงงานคือไปนั่งอ่านประกาศหางานแต่ละวันแต่ละวัน
ครับ
ไตรมาสหนึ่งสักประมาณสัก สองแสน ประกาศหางานออนไลน์ก็มี เอ ไอ ไปนั่งอ่านดูแล้วก็พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยากได้คนที่มีประสบการณ์
อ่าครับ
แล้วทีนี้ถ้าสมมติเรียนอยู่ปีสี่
ครับ
จะออกไปหางานและประสบการณ์ไปเอาจากที่ไหนล่ะครับแล้วจะได้งานเหรอพอไม่ได้งานก็ไม่มีประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
พอไม่มีประสบการณ์ก็ไม่ได้งาน
ครับ
มันก็จะเกิดวงจรแบบนี้
ไก่กับไข่ไม่รู้อะไรเกิดก่อนกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นในมุมคนหางานเองแปลว่าต้องไปหาวิธีอะไรก็ตามที่มันจะทดแทนประสบการณ์ได้
ครับ ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเคยฝึกงานแล้วพิสูจน์ให้นายจ้างเห็นว่าเออเฮ้ยเราทำงานเก่งนะเราทำงานเป็นนะอย่างนี้เนี่ยก็แปลว่าคุณอาจจะไม่ต้องเข้า
ครับ
track ปกติที่เขาเปิดรับทั่วไปคุณก็ไป track ที่นายจ้างรู้จักคุณอยู่แล้วแปลว่ามหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาต้องช่วยอำนวยความสะดวกให้เกิดการฝึกงานให้มีโปรแกรมอะไรที่มันคล้ายๆกับการมีประสบการณ์ในการทำงาน
เห็นเห็นบางที่บางหน่วยงานจะเริ่มมีโปรแกรมที่ว่าปกติเรียนสี่ปีก็เป็นสองบวกสองคือสองปีเรียนในมหาลัยอีกสองปีก็คือมาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ครับ เมืองไทยอย่างนี้ยังไม่ค่อยเยอะครับ
ครับ
มีเหมือนกันที่มีสหกิจศึกษาทวิภาคีนะครับมีเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้แหละครับเป็นส่วนที่ต้องทำให้เข้มแข็งมากขึ้น
ครับ ครับ
หรือถ้าจะไปแบบให้นายจ้างมั่นใจเลย
ครับ
อาจจะต้องรื้อหลักสูตรกันแบบมโหฬารเลย